แน่นอนเป็นคนอดอยากไหมอาจจะอดอยากก็ได้เพราะเอาแต่นอนนอนนอนใช่เปล่านะนะคะคนขยันเท่านั้นที่จะทำไม เป็นคนไม่อดอยากแน่นอนนะคะและที่สำคัญบุคคลนั้นต้องมีความอะไรด้วย ความเพียรนะตามคุณครูความเพียรอ่านว่าความเพียร เพียรอะไรคะ เพียรพยายาม ความเพียรพยายามขยันหมั่นเพียรรับรองได้ว่าอยู่ในสังคมมีความสุขแน่นอนพอรอเอียรอพอเอียรอเพียรนะคะเวลาเขียนตัวเขียนใช้รอเรือนะเพียรพยายามต่อไปคำนี้อ่านว่า ยั่งยืนอ่านว่ายั่งยืนอีกครั้งยั่งยืนอ่านว่ายั่งยืนอ่านามโคตรทำอะไรคะ เขียนคำไปพางเหรอคะ นะคะยั่งยืนเศรษฐกิจ พอเพียงก็จะทำให้ชีวิตยั่งยืนยั่งยืนอย่างไรเดี๋ยวเด็กๆคงได้เรียนความรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงในวิชาสังคมต่อไปนะคะต่อไปค่ะสิ่งนี้ อะไรคะ ออมสินอ่านว่ากระปุก ตามคุณครูกระปุกออมสินอ่านว่ากระปุกออมสิน
กระปุกออมสินอ่านว่ากระปุกออมสิน
ค่ะมีไหมคะ มีแต่ไม่มีตังค์อยู่ในนั้น มีไหม ผมทุบแตกไปแล้วครับเพราะว่าผมจะเอาไปซื้อรถเบนซ์อืมไม่เป็นไรต่อไปรอบคอบอ่านว่ารอบคอบ นะหลักการเศรษฐกิจพอเพียงเขาบอกให้เรานั้นรู้จักรอบคอบทำสิ่งใดให้คิดให้รอบคอบก็ถือว่าการมีอะไรคะการยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเช่นกันนะเพราะว่าความรอบคอบจะทำให้เป็นไงคะเดินไม่ผิดเดินไม่หลงทางจะทำให้มีความสุขในที่สุดและสุดท้ายคำวันนี้คือวางแผนอ่านว่าวางแผนอีกครั้งวางแผน ค่ะวางแผนอ่านว่าวางแผนจะทำการสิ่งใดให้วางแผนไว้ให้ดีนะคะวางแผนให้เป็นไงให้สูงให้ไกลแล้วก็ไปให้ถึงแต่ที่สำคัญทั้งหมดนั้นต้องอยู่ในในความพอดีพอเพียงเหมาะสมกับตัวเราซึ่งก็เข้าไปสู่เศรษฐกิจอะไรคะพอเพียงอีกเหมือนกันอ่ะวันนี้คำเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงคุณครูนำมาให้แค่นี้และมีคำยากที่เราเขียนที่เราอ่านไปเมื่อสักครู่ตอนนี้หยิบใบงานขึ้นมาค่ะ มาดูซิว่ามีคนตั้งใจเรียนกันหรือเปล่าถ้าตั้งใจเรียนก็จะเขียนคำจากคำอ่านของคุณครูได้คุณครูปลายทางบางเรียนบอกว่าไม่สามารถโหลดใบงานครูมิ้งได้เนื่องจากว่ายังไม่ได้เข้ากลุ่ม อะไรคะ ครูมิ้งรักภาษาไทยป สาม เลยบางโรงเรียนก็บอกว่าอินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้ต้องกลับไปปริ้นที่บ้านค่ะครูมิ้งไม่เป็นไรทั้งหมดนี้เด็กๆก็หยิบอะไรขึ้นมาคะ อ่าหยิบสมุดขึ้นมาเขียนได้ส่วนวังไกลกังวลทุกคนมีใบงานหยิบขึ้นมา ค่ะ ใครได้ใบงานแล้วเขียนไปเลยก็ได้ไม่ต้องรอคุณครูใครยังไม่ได้ใบงานก็ทำไมคะดูคุณครูที่ ที่ไหนคะจากสไลด์ก็ได้ค่ะ อ่า จากสไลด์ดีไหมหรือจากในใบงานเลยอ่ะจากใบงานเลยก็ได้เขียนเอง คุณครูให้เวลาเขียนดิ้งด่องดิ้งด่องแล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกัน ข้อที่หนึ่งเศรษฐกิจเขียนเป็นเขียนเป็นอย่างไร อ่าดูนะปลายทางต่างจังหวัด คุณครูบอกให้นักเรียนเขียนคำจากคำอ่านให้ถูกต้องเศรษฐกิจเขียนเป็นอย่างไร ข้อที่สองมัธยัสถ์เขียนเป็น เขียนเป็นก็คือเขียนคำเต็มอ่ะเขียนให้ดูหนึ่งคำก็ได้ เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัด มีนักเรียนหลายคนโดยเฉพาะลูกศิษย์ครูมิ้งวังไกลกังวล เขียนหนังสืออย่างกระไส้เดือนเลย ไส้เดือนมันเป็นไงคะคุณครู ไส้เดือนมันก็ยึกยื้อยึกยื้อไปมายิ่งมันโดนน้ำร้อนลวกมันยิ่งขดไปขดมาอ่า เหมือนลายมือครูเลยใช่ไหม ไม่น่าจะใช่นะอ่าแบบนี้เขียนเลยคำที่สองมัธยัสถ์ สามธนาคารสี่สุรุ่ยสุร่ายห้าฟุ่มเฟือย หกทรัพย์สิน เจ็ดเกษตรแปดมั่นคงเก้าเกียรติคร้านสิบความเพียร อ่า ตอนนี้ให้เวลาเขียน พร้อมกับฟังเพลง ดีไหม สำหรับปลายทางที่ไม่มีไม่มีใบงานคุณครูก็ขึ้นคำบนกระดานให้เด็กๆก็ได้นะคะ
ยินว่าเศรษฐกิจจะพอเพียงที่หนูเข้าใจถ้าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงว่าหนูจะพอเพียงช่วยพ่อแม่ได้ยัง
ไม่ต้องคุยกับเพื่อน ความซื่อสัตย์ก็ถือว่าเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะ
กะแม่ให้เงินหนูใครบ่นไม่พอกิน กิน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 เท่าไรก็ ไม่พอพรุ่งนี้แม่ให้เงินหนูจะไม่ว่าไม่พอแม่คงให้พอเพียงให้หนูไปโรงเรียน หนูไปที่เซ็นทรัลเมื่อวันนั้นกับเพื่อนหนู แอบไปยืนดูดูของเล่นราคาเยาอยากจะได้จังแต่ในใจคงไม่เบากับของเล่นของเราอยู่ที่บ้านก็มากมายอยากให้ได้รู้ ว่าหนูนี่ไง ช่วยประหยัดเงินได้ ใช้เท่าที่มี พวกเราจะยอม อดออมโดยดี ช่วยพ่อแม่วันนี้ เศรษฐกิจดีวันหน้า เพียงพอมีเพียงพออยู่เพียงพอกินหนูก็ได้ยินว่าเศรษฐกิจจะพอเพียงที่หนูเข้าใจ
ให้เวลาอีกหนึ่งนาที
ว่าหนูจะพอเพียงช่วยพ่อแม่ได้ยังไง เมื่อก่อนแม่ให้เงินหนูใครบ่นไม่พอกิน กิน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 เท่าไรก็ไม่พอพรุ่งนี้แม่ให้เงินหนูจะไม่ว่าไม่พอแม่คงให้พอเพียงให้หนูไปโรงเรียน
เรียบร้อยยังคะ
หนูไปที่เซ็นทรัลเมื่อวันนั้นกับเพื่อนหนู แอบไปยืนดูดูของเล่นราคาเยาอยากจะได้จังแต่ในใจคงไม่เบากับของเล่นของเราอยู่ที่บ้านก็มากมาย อยากให้ได้รู้ ว่าหนูนี่ไง ช่วยประหยัดเงินได้ ใช้เท่าที่มี ตรัสจากในหลวง หนูเข้าใจดี คำว่าพอ
อ้าวเร็วหมดเวลาแล้วนะ
ท่านไม่รู้จักพอ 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 ท่านไม่รู้จักพอ
หมดเวลา ตอนนี้เงยหน้าขึ้นไปที่สไลด์เลยเราจะไปเฉลยกันที่สไลด์เปลี่ยนกันตรวจด้วยค่ะแค่ไหนแค่นั้นเป็นยังไงพอเร่งเป็นไงเป็นไง ยากไหมคะยากไหม ไม่ยากเลยนะคะคำที่เราอ่านไปเมื่อสักครู่หมดเลยเปลี่ยนแล้วนะ มาดูข้อที่หนึ่งเศรษฐกิจเขียนเป็นตรวจให้เพื่อนดีๆนะเด้งดอง อันนี้ใครไม่ถูกก็แย่แล้วเพราะครูมิ้งเฉลยแล้วใช่ไหมคะต่อไปข้อที่สองค่ะมัธยัสถ์เขียนเป็นเด้งดอง เย่ ต่อไป ทันไหมคะ ทันนะใครผิดก็ไปแก้เอาเองทีหลังข้อที่สามธนาคารเด้งดอง เย่ข้อที่สี่สุรุ่ยสุร่ายเด้งดอง ข้อที่ห้า ฟุ่มเฟือยไม่ต้องคิดมากฟุ่มเฟือย เหมือนเดิมเลยใช่ไหม ข้อที่หกค่ะทรัพย์สินเขียนเป็นทรัพย์สินเด้งดองเอข้อที่เจ็ดค่ะ เกษตรเขียนเป็นเด้งดอง อ่าข้อที่แปดทันไหมคะ เป็นรถไฟเลยเปล่า มั่นคงก็เขียนเลยมั่นคง และสุดท้ายอะไรนะ ไม่ไม่ใช่ข้อที่เก้าเกียรติคร้านเกียรติเกียรติจอจานเด้งดองอ่าเกียรติใช้ต่อจานเป็นตัวสะกดและสุดท้ายความเพียรเด้งดอง อ่า ยากไหม ไม่ยากเลยนะคะอ่ะ เด็กๆคะคำทั้งหมดนี้เป็นคำที่อยู่ในคำน่ารู้คู่เศรษฐกิจพอเพียงวันนี้คุณครูมีใบงานให้อีกหนึ่งใบให้เด็กๆกลับไปเขียนคำอ่านของคำมาเองแล้วก็หาความหมายลงในใบงานนะคุณครูปลายทางครูมิ้งส่งใบงานให้อยู่ในกลุ่มครูมิ้งรักภาษาไทยแล้วส่วนโรงเรียนใดที่ไม่มีใบงานก็นำคำทั้งสิบที่เราเขียนเมื่อสักครู่มาหาความหมายแล้วพรุ่งนี้เรามาเรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับชั่วโมงนี้หมดเวลาแล้วขอให้ทุกคนโชคดีอย่าลืมร่วมกัน ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อความสุขของสังคมที่แห่งนี้สวัสดีค่ะ